อะไรอ่ะ อุ้ยมีเลื่อยด้วย ชิบหายแล้วทุกคน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ในเกมDMC devilmaycry อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็
Do you remember this place?
จำที่นี่หรือเปล่า
Yeah, I remember coming here.
ใช่ ฉันจำ ได้เลย
My mother used to bring us here.
แม่เรามาพาเรามาที่นี่
Tell me everything.
บอกฉันทุกๆอย่าง
Some things have always been. There have always been angels. There have always been demons.
ทุกๆอย่างเคยมี
And they've always been at war.
นางฟ้าแล้วก็
9 millennia ago, one demon rose through the ranks to
ปีศาจ 9 มิลเลนเนีย
take power over the dark hordes.
คือเดี๋ยวผมไปหาเพิ่มเติมนะ
The strongest, the cruelest, Mundus.
ครับ
But Mundus did not rise alone.
มันดัสไม่ได้
At his right hand was his most trusted lieutenant,
ปกครองคนเดียว เขา มี
his blood brother.
มือขวาที่ไว้ใจได้คนหนึ่ง
Sparta.
พี่ชายของเขา สปาร์ดา
But Sparta betrayed him.
สปาร์ดาลง
He fell in love with an angel,
เขาเรียกหักหลังเขา
Eva.
แล้วก็ตกหลุมรัก
The secret union between angel and demon was
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่ออี วา ความรัก
inconceivable.
ระหว่างนางฟ้า และปีศาจก็คือ
But it happened. And with it came new life. Twin boys. You and I.
เขาให้กำเนิด บุตรแฝด
A hybrid of the warring angel and demon races.
2 คน เป็นลูกครึ่ง
When Mundus learned of Sparta's betrayal, his fury knew no limit.
มันดัดรู้ว่าสปาร์ดาท รย ศนะครับเขาก็เลยฆ่า
He hunted the lovers down. Eva was murdered by his own hand.
ตาม ล่าฆ่าอีวานะครับ ก็
And for Sparta, he demanded a more brutal fate.
สปาร์ดานะ ครับโดน
Endless punishment and pain.
brutal fate ก็คือโดน punishment โดนลงโทษนะครับ
But even as Eva was destroyed and Sparta was imprisoned for eternity, each knew that the seed for their revenge had already been sown.
ถึงแม้ว่าอีวา จะโดนทำลายแล้วก็สปาร์ดาถูกขังตลอดชีวิตนะครับ
Because according to legend, the only beings that can slay a demon king are Nephilim,
ยังคงมีความหวังอยู่
a hybrid of angel and demon.
ที่จะฆ่า Demon King คือไฮบ ริดอย่างพวกเรา
Those hybrids now exist, you and I.
ใช่นะครับเขาจะบอกว่ามีแค่เราเท่านั้นนะที่ฆ่ามันได้ เราก็คือเรากับพี่นะครับ
Mundus believed that only one child was born,
มันดัดเชื่อว่ามี เด็กเกิดมาคนเดียว
but there were two Nephilim,
แต่ว่ามี 2 คน
and each had been hidden well.
เป็น ฝาแฝด
Sparta armed his sons, the Rebellion for Dante,
สปาร์ดาให้อาวุธกับลูก 2 คน
the Yamato for Virgil.
ยามาโตะให้เวอร์จิล แล้วก็เรเบเลียนให้ดันเต้นะครับ
So, Mundus killed our mom
งั้น
and imprisoned our dad.
มันดัดฆ่าแม่แล้วก็ขังพ่อตลอดชีวิต
Yes.
เหรอ
And we're the offspring of angels and demons.
Demon father, angel mother. We are Nephilim,
ปีศาจคือพ่อแม่เป็น
the only ones that can slay the Demon King.
นางฟ้า
Good.
เนเธอร์แลนด์
How?
ลูกแฝดเองวะดานเต้
Spotter. Fucking demon collaborators. You're being dragged into limbo.
ส ปอตเตอร์
I'll find Kat. She'll get you out.
เราโดนลากเข้าริโมแล้ว เดี๋ยวฉันไป หาแคทเพื่อไปหาทางออก
Stand firm.
เช็ด เช็ด จับฮิม คิมฮิว คิวฮิม มา เฮ้ยกันกระสุนวะ อือหือ เล็มสภาพไม่ขึ้นเลย อะไรอ่ะ โอ้ยมีเลื่อยด้วยชิบหายแล้วทุกคน อะไรอ่ะ อ๋อ มัน iron body ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ดีกว่า เฮ้ย สู้ทันเว้ย โอเค
Dante, the gateway's ready. Come on.
เต้ gateway พร้อมแล้วมาเลย โอเคครับ
Dante, over here.
เต้ทางนี้ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะโอ้
Can you get across?
ข้ามมาได้ ไหม
I'll have to find another way.
เดี๋ยวหาทางอื่นก่อน หาทางอื่นก่อนละ มีร้านค้าตรงนี้ด้วยหรือ อันนี้ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ทางนู้นมีอะไรไหม หาก่อนครับทุกคน ปริศนาจัด คืออะไรไอ้คิตตันเนี่ยดำๆเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยครับพวกอาวุธเล็ก F เนี่ยอาวุธเปลี่ยน F เนี่ยไม่ได้ใช้เลยครับกดไม่ทัน อะไรวะเนี่ย เว้ย ไอ้พวกหน้ามองข้าวนี่มันโอ้โหโอ้โห มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งใช่ไหม อุ้ยโดนได้ไงชิด เดี๋ยวรุนมากเดี๋ยวรุนมาก ต้องกดชิปหลบอย่างเดียว แบบนี้นะครับ โอ้ก็หลบยากอยู่นะ Concept art unlock โอเคของแน่ มาใกล้ๆสิโอเคครับ ฮึบ อะไรวะ อะไรมันควงเลื่อย ชิบหาย นั่นแน่เลื่อย เลื่อยใหญ่เลยเลื่อยใหญ่เลย เลื่อยใหญ่เลยนะครับ นะครับผม ชื่ออะไรครับเมสซี่ครับผมชอบคลิปนี้มากเลย ที่เด็กเขาสัมภาษณ์เป็นเมสซี่อ่ะ ฮึบ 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 เมสซี่ครับ
Another blue rose.
บูโรดีดอกโอเค อยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราลงไปเอาให้ได้ ฮึบ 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 ชึบ คว้ามาได้ครับ
What else were you planning on doing with your life?
โอ้โหแล้วนายมีแผนอะไรเกี่ยวกับชีวิตบ้างอะ นายดูเป็นคนดีนะแต่ว่าฉันมีปัญหา บางอย่างเกี่ยวกับการทำงานเป็นกลุ่ม มาที่ไหนอีกแล้วครับเนี่ยตรงนี้คือหลุมแห่งความทรงจำอะเนาะคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ตอนไปเรียนก็ อะไร Q Space Air Boost เฮ้ยบินได้ฮะ เฮ้ยเอาว่ะเอาเรื่องฮะเอาเรื่อง เครื่องปรุงเหมือนกันเครื่องปรุงคืออะไรวะ ฮึบ ก็เท่เด้อแต่ว่าไม่ชอบที่ไม่มีระบบล็อกนี่แหละ ก็เท่อยู่นะครับผมชอบมาก แต่ว่า มันก็มีอะไรหลายอย่างดีแต่ คิว มัน holding ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยผมไม่น่าลองเลยว่ะ อ๋อ ก็คือเราก็ทำไปแล้วนี่หว่า เนี่ยโดยธรรมชาติเราก็ต้องกดค้างไว้ถูกไหมเวลาเราบินหรืออะไร แต่มันไม่สอนนะครับ อ๋อเป็น combo ต่อเนื่องได้ครับโอเค ทำมาเพื่ออะไรปึ๊บ
Getting the hang of this.
จะถึงแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยผมลืม <laughs> ลืมจริงจังนะเนี่ย ลืมปุ่มกดลืมแบบ 100% โอเค จะตายเพราะตกแล้วแบบเนี้ย เราสามารถทำ triple jump ได้นะถ้าเกิดว่า lag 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 frame rate ตกอะไรวะ ถ้าเกิดว่าเราแบบ เขาเรียกว่าอะไร โดดไกลอ่ะ คือมันให้เราย้อนกลับไปเล่นอย่างเงี้ยเหรอ โอเคเมื่อกี้ก็จะไอ้นี่ได้นี่หว่า แล้วนี่คืออะไรปลดปล่อยพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
What are you hiding in there?
ในซ่อนอะไรไว้อีก มันเหมือนเมดูซ่าทุกคน แม่เหรอ ยอดเลยเห็นแม่แป๊บเดียวเป็นเลยตกละ
You don't remember me.
จำฉันได้แล้วใช่ไหมจำฉันได้หรือเปล่า จำไม่ได้หรอก <sighs> เก็บดอกไม้
Flying rats.
ไอ้หนูบินอ๋อ หนูบิน ไอ้พวกหนูบิน คุณเห็นข้างล่างนะมั้ยเยอะแยะ เฮ้ยโอ้โห ผมว่าอาวุธเนี้ยมันก็คือมันแรงข้อดีหลักๆเลยนะมันแรงมาก ฮึบ อ้าวเดี๋ยวนะ เชี่ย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  ขึ้นมาแล้วกันมันขึ้นมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันโดดได้ด้วย ความรู้ใหม่ ดูเปียล็อก ฮึบ ชิบไก่แล้วมันวิ่ง ช้า อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย โดนปะวะตรงเนี้ยผมว่ามันโดนนะมันเรื่อยๆมา ไม่ตายด้วยโอ้โหเกือบ มันบื้นๆใส่เรา ปีศาจบื้นๆต้องมีทุกเรื่องเลยเหรอ บื้นๆเรียบร้อยโอ้โหตัวละที
Cat, on my way.
แสดงว่าบินไปได้เลย ฮึบ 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 ดันเต้ landing เรียบร้อย ถึงแล้วทุกคน
Silver Sachs Tower,
Silver Sack Tower
the world's most powerful investment bank. And who runs it?
แบงก์การลงทุนที่ใหญ่ที่สุด
CEO Kyle Ryder, a human vessel,
CEO คาร์ไลเดอร์
the physical manifestation of Mundus, the Demon King.
ภาชนะมนุษย์
Through debt,
ภาชนะของมันดัตอะ
he controls everything.
เหมือนมันจะเป็นมันดัตนะครับ
To Mundus, the world is a factory farm for human souls, and he likes to keep his animals monitored
มันดัตจะวางแผน ฟาร์ม Human Soul นะครับ
and docile. The monitoring is done by the Raptor News Corporation, a global network of CCTV cameras, satellites, and spies.
ด้วยกล้องเหรอ ใช้ CCTV เพื่อ spy พวก เราอะ
The way he keeps us docile is a little more insidious.
โจสาย
What is it?
อะไรอะ
It's in your hand. Planet Earth's most popular soft drink, Virility.
มันอยู่ในมือนาย เครื่อง ดื่ม
The demons have spiked it.
ไอเนี่ย <laughs> ปีศาจ เป็นคนทำ
It's okay. It has no effect on us, only humans.
ไม่เป็นไรหรอกนะ มันไม่เอฟเฟกต์กับเราหรอก
It's lobotomy in a can.
So what's the plan?
แผนคืออะไรอะ
That's the Hellgate, a conduit from which Mundus draws his power.
นั่นคือ Hellgate
While he's connected to the Hellgate, he's immortal.
มันให้พลัง มันดัด
But we get him away from the Hellgate,
ถ้า เขาอยู่กับ Hellgate เขาจะอมตะ
and our swords will do the rest.
แต่ถ้าเขา
So how do we do that?
ออกจาก Hellgate ได้ เขาธรรมดา
We get his attention. Mundus is petty. He's impulsive. If we hit him where it hurts, let his anger rule him,
เรา ต้องทำลายจุดอ่อนของเขา
I believe we can draw him out.
แล้วก็
Okay, so
ให้ความ โกรธครอบงำเขา
to kill Mundus, we need to drag him away from the Hellgate.
โอเค
We do that by pissing him off.
ฆ่า มันดัดก็ต้องเอามันดัดออก จาก Hellgate ใช่ไหม
Roughly speaking, yes.
And we piss him off by taking out the Raptor News Network and Virility.
That's it.
เขาคุมการสื่อสารทั้งหมดใช่ไหม
Which one do you want to do first?
เราต้องทำอะไรก่อนนะ โอเค มันมี เราต้องตัดช่องทางการสื่อสารของมันปะ แล้วก็ ดึงมันออกจาก Hellgate ให้ได้ อะไรแบบนี้ โอเค mission นี้ก็จะกล่าวถึงว่าเราเนี่ย รู้ว่าแม่เราเป็นนางฟ้า แล้วก็พ่อเราเนี่ยเป็นปีศาจ แล้วเราเป็นลูกครึ่งนะครับ เป็นลูกแฝด ก็นั่นแหละ ตามเนื้อเรื่องนะครับ ก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรารู้ว่าอีวาเป็นนางฟ้านะในภาคนี้ ครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็วางแผนว่าจะเอาไงต่อกับมันดัสดีนะฮะ แล้วก็เริ่มทำแผนแล้วสำหรับวันนี้ก็ใครที่เหนื่อยๆหรือว่าท้ออะไรก็สู้ๆนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เสมอ สู้ไปนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ เจอกันนะ บาย